ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านพบกับผมวิจากช่อง Way to Go วันนี้ช่วงรายการอยากรีบเล่ากับ3ข่าวสารของฝั่งอุลตร้าแมนที่เพิ่งมีข่าวสารออกมาใหม่แบบสดๆร้อนๆและผมหาจังหวะและโอกาสที่ดีที่ผมจะมาอัปเดตของ3ข่าวสารของอุลตร้าแมนในครั้งนี้แต่ก่อนอื่นก่อนใดที่ผมจะเข้าเนื้อหาในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง Win to Go ด้วยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้ช่วงรายการอยากรีบเล่าของ3ข่าวสารของอุลตร้าแมนต่างๆนะครับซึ่ง3ข่าวสารนี้จะมี3ข่าวสารอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างข่าวสารแรกเลยไม่พูดทำเพลงนะครับข่าวสารแรกนั่นก็คือข่าวของอุลตร้าแมนแดรกเกอร์เปิดเผยรูปร่างหน้าตาอย่างเป็นทางการพร้อมกับกำหนดฉายอย่างเป็นทางการนะครับล่าสุดก็หลายคนอาจจะฮือฮาไปแล้วกว่าที่ผมจะลงข่าวสารที่หลายคนอาจจะฮือฮากับดีไซน์ต่างๆและหลายสิ่งหลายอย่างที่มีข้อมูลออกมาของอุลตร้าแมนแดกเกอร์นะครับในอนาคตถ้ามันมีข้อมูลมากกว่านี้และผมสนใจผมอาจจะมาทำนะครับแต่แน่นอนเลยว่าอุลตร้าแมนแดกเกอร์นั้นเป็นอุลตร้าแมนที่เป็นภาคต่อของอุลตร้าแมนทริกเกอร์นะครับซึ่งอันนี้หลายคนอาจจะรู้แล้วเพราะว่ามันไม่ได้ต้นแบบจากอุลตร้าแมนไดนาเพราะอุลตร้าแมนไดนาเป็นภาคต่อของอุลตร้าแมนทีก้านะครับซึ่งก็มีกำหนดฉายอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะฉายในเดือนกรกฎาคมปีนี้นะครับกับอุลตร้าแมนแดกเกอร์นะครับซึ่งชื่อเต็มๆของอุลตร้าแมนแดกเกอร์ก็คืออุลตร้าแมนแดกเกอร์ New Generation D หรือไดนานะครับก็รอติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับกับอุลตร้าแมนแดกเกอร์แล้วก็มีการปล่อยภาพต่างๆที่เรารู้เลยว่าเฮ้ยมันคือภาคต่อจริงกับอุลตร้าแมนแดกเกอร์นะครับแล้วก็มีองค์ประกอบต่างๆที่น่าสนใจทั้งการดีไซน์ของตัวอุลตร้าแมนแดกเกอร์ที่แหวกแนวมากๆและมีความน่าสนใจมากๆในดีไซน์ว่ามันจะมีการเล่าว่าทำไมดีไซน์ของอุลตร้าแมนแดกเกอร์ถึงต้องกลายเป็นแบบนี้ก็คงต้องติดตามในเดือนกรกฎาคมปีนี้นะครับแล้วก็ข่าวสารที่2ของอุลตร้าแมนนั่นคือชินอุลตร้าแมนได้มีการประกาศวันฉายอย่างเป็นทางการในโรงภาพยนตร์ญี่ปุ่นนะครับนั่นก็คือวันที่ 13 พฤษภาคมปีนี้นะครับหลังจากเลื่อนฉายมาจากปีที่แล้วมาฉายในปีนี้วันที่ 13 พฤษภาคมปีนี้ในโรงภาพยนตร์ของฝั่งญี่ปุ่นนะครับแต่ส่วนฝั่งไทยก็คงต้องรอติดตามว่าใครจะนำเข้ามาแต่ว่าคงห่างจากญี่ปุ่นไม่น่านานนะครับเต็มที่ก็ไม่น่าเกินสัก1เดือนจากกระแสอุลตร้าแมนที่มาดีอย่างขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ต้องดูว่าถ้าฉายในโรงภาพยนตร์บ้านเราจะเป็นยังไงอารมณ์จะคล้ายๆกับชินก็อดซิลล่าหรือไม่ที่จะมาช้ากว่าญี่ปุ่นประมาณ 1-2 เดือนหรือเปล่าแต่คงต้องติดตามกันต่อไปกับชินอุลตร้าแมนนะครับข่าวสารที่ 3 ของอุลตร้าแมนนั่นก็คืออุลตร้าแมนทริกเกอร์
ข่าวสารที่ 3
New Generation Trigger Episode Z หรือ
Episode
Z นะครับก็สำหรับใครที่หลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่าอุลตร้าแมนทริกเกอร์ New Generation Trigger Episode Z นั้นมีการฉายในโรงภาพยนตร์ของฝั่ง MBK หรือในโรงภาพยนตร์ของฝั่งกรุงเทพนะครับที่ในโรง MBK ซึ่งก็มีการเปิดถึง2รอบก็ทั้ง2รอบแล้วในวันที่ผมอัดนะตอนนี้นะครับและจะฉายในวันเดียวกันนั่นก็คือวันที่ 20 มีนาคมนะครับในโรงภาพยนตร์ที่ MBK นะครับแต่ส่วนใครที่อยากจะดู Ultraman Trigger New Generation Tiga Episode Z แต่ไม่สามารถไปดูในโรงได้ทาง Dex ก็ใจดีที่สามารถทำให้เราดู Ultraman Z ได้นะครับแต่จะเป็นรูปแบบซับไทยนะครับเพราะว่าในรูปแบบโรงที่หลายคนจะไม่ได้ไปดูในวันที่ 20 มีนาคมนี้จะเป็นในรูปแบบพากย์ไทยแต่ในรูปแบบของซับไทยจะสามารถดูได้ในวันที่ 19 มีนาคมเวลา 8 โมงเป็นต้นไปและจะฉายผ่านทาง Dex Club นะครับโดยเป็น Early Access นะครับซึ่งทางแอปแล้วก็ทางเว็บไซต์ของ Flixer นะครับเวลา 8 โมงเป็นต้นไปในวันที่ 19 มีนาคมและจะเป็น Early Access นี้จะฉายเป็นระยะเวลาจำกัดเวลาด้วยนะครับจะฉายวันที่ 19 มีนาคมถึงวันที่ 12 เมษายนนะครับผ่านทาง Flixer นะครับซึ่งก็จะต้องเป็นการจ่ายตังค์นะครับซึ่งต้องจ่ายตังค์นั่นก็คือเป็นแบบ Flixer Premium จ่ายเพียงแค่ 35 บาทและสามารถจ่ายแบบ Flixer Plus ในราคาที่ 69 บาทนะครับก็ไปสนับสนุนกันได้นะครับกับ Ultraman Trigger New Generation Tiga Episode Z นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับคนที่ไม่สามารถไปดูในโรงได้หรือบางคนซื้อไม่ทันจริงกับ Ultraman Trigger New Generation Tiga Episode Z นะครับก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการที่ได้ดูของ Ultraman Trigger New Generation Tiga Episode Z ในวันที่ 19 นะครับแต่แบบที่ผมบอกมันจำกัดเวลาเพราะฉะนั้นก็เร่งกันดูนะครับขอได้ย้ำอีกครั้งก็คือจะฉายในวันที่ 19 มีนาคมถึงวันที่ 12 เมษายนแบบ Early Access นะครับก็ไปดูกันได้ในแอปพลิเคชัน Flixer และสามารถดูได้อีกที่นั่นก็คือของแอปพลิเคชันของ Sound Surya Production นะครับก็ไปสามารถดูกันได้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กันกับในช่วงรายการอยากรีบเล่าของ3ข่าวสารอุลตร้าแมนนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้กันถ้าใครชอบในอุลตร้าแมนทั้ง3เรื่องนี้ในตรงจุดไหนบ้างและคุณหวังอะไรบ้างอุลตร้าแมนเดคเกอร์ชินอุลตร้าแมนและก็อุลตร้าแมนทริกเกอร์ New Generation Episode Z จะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ผมก็อยากจะรู้จริงๆนะครับว่าทุกคนจะมีความชอบอย่างไรบ้างนะครับมีความชอบยังไงบ้างก็สามารถพิมพ์ได้ในใต้คอมเมนต์นะครับผมอยากอ่านจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากติดตามข่าวสารหนังเพลงเกมและการ์ตูนก็สามารถติดตามได้ผ่านทางเพจโอตาคุแกงเซอร์ไทยแลนด์นะครับฝากไว้เพียงแค่นี้กันในช่วงรายการอยากรีบเล่าของ3ข่าวสารอุลตร้าแมนนะครับฝากไว้เพียงนี้ขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้และถึงจุดนี้ขอบคุณและชวน